ภาพที่หลายคนรอคอยจะชมที่ปทุมธานีนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดไม่เพราะภาษาชาวบ้านก็คืองูเหลือมกินหมาแต่ถ้าพูดกันเพราะๆหน่อยก็คืองูเหลือมกำลังเขมือบสุนัขอยู่
อ่า
แล้วสุนัขนี่ไม่ใช่ตัวเล็กๆ เพราะมันอายุ สิบ ปีแล้วครับ เมื่อวานผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะครับว่าที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะครับ เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสุพัฒน์พุ่มสิริเนี่ยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามากินสุนัขภายในบ้านของเธอ หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ประสานไปเลยครับ ทั้งมูลนิธินะครับทั้งกู้ภัยเข้าไปช่วยกันจะจับงูตัวนี้ พอไปถึงอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
คือมันกำลังกินสุนัขเพศเมียอายุสิบปีนะคะอยู่ที่ซอกข้างบ้านค่ะซึ่งเป็นที่เก็บของนะคะ กินช่วงหัวของสุนัขไปครึ่งตัวแล้วค่ะ แล้วมันก็เอาลำตัวเนี่ยรัดพันสุนัขเอาไว้ด้วยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปจับงูเหลือมทีนี้แน่นอนค่ะอย่างที่เราทราบกันเวลางูเหลือมเนี่ยเนี่ยเนี่ยในปากของเขานะค่ะสามารถขยายกว้างออกมาขนาดเขมือบสุนัขตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ
ครับ คือกรามของงูเหลือมเนี่ยสามารถอ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
โอ้ปากมันโคตรใหญ่ปากไม่ฉีก
ค่ะ และเนี่ยจังหวะที่เขมือบส่วนหัวเข้าไปแล้วตัวงูเองก็คงจะตกใจคนอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะที่สุดก็เลยขย้อนเอาส่วนหัวของสุนัขเนี่ยออกมาแล้วก็พยายามจะเลื้อยหนีนะคะ
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนขย้อนออกมาก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับ
นี่ดูปากมันสิคะนั่นน่ะ
โอ้ เนื่องจากว่าเนื้อหนังมันพองตัวไปแล้ว พอยุบลงมาทีมันก็จะเหี่ยวลง ที่สำคัญเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ตายแล้วไม่รอด
ค่ะตัวเจ้าของบ้านชื่อคุณกมลพันธ์บอกว่าอยู่ชั้นบนตอนตีสามฝนตกได้ยินเสียงหมาร้องเสียงดังไม่ได้ลงมาดูค่ะตอนเช้ามาอีกทีอ้าวกระถางต้นไม้ที่ปลูกไว้ชั้นล่างทำไมมันล้มกระจัดกระจายไปดูหลังบ้านก็คาหนังคาขาวเลยนะคะเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้กำลังเขมือบสุนัขอยู่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ นั่นนะคะช่วงท้องของมันที่ขยายไปตอนกินสุนัขนี่กว่าจะใช้เวลาหดเข้ามาได้เหมือนเดิมนี่ก็พักหนึ่งเลยนะคะ
มันหมดแรงแล้วมันหมดโอ้โหยังมันคลายไวไปขนาดนั้น
ครับ ถ้ามันกินสุนัขตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ มันก็สามารถกินคนตัวเล็กๆ หรือว่าเด็กๆได้เลยเหมือนกันนะครับ
เด็กๆค่ะ
เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับ
หลักเมตรไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
นี่ยาวจริงๆค่ะประมาณสักห้าเมตรนะคะวัดออกมาตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ เนี่ยปากจริงๆเล็กนิดเดียวเองนะคะแต่เวลาขยายเพื่อที่จะเขมือบเหยื่อนี่อย่างที่คุณตาบอกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย
นะ
ห้าเมตร สี่เมตรเจ็ดสิบแปดสิบก็ห้าเมตรไปเลย
ถ้าเจอแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ อย่าพยายามจับเองอันตรายมาก
ต้องชั่งโลชั่งกิโลธรรมดาชั่งไม่ได้
กิโลแม่พังพอดี
มันกิโลหกสิบอ่ะ
กิโล ยังไม่พอใจ
ก็เอากลับไปคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะจาก